นั้นหลายคนบอกว่ารอดและไม่มีการผ่านรายการทางบัญชีธนาคารไม่รอดนะครับลองดูซิอะไรที่ผิดอยู่นะครับในปีนี้ก็ทำให้ถูกนะครับโดยเฉพาะผมเน้นเลยนะครับว่าเรื่อง การรู้ทันสรรพากรเนี่ยนะครับทำไมสรรพากรถึงทราบข้อมูลเรานะผู้ประกอบการเนี่ยต้องรู้ก่อนเลยว่าบุคคลเนี่ยมีหน้าที่ต้องเสียภาษีอากรบุคคลในที่นี้ที่มีหน้าที่ต้องเสียภาษีอากรก็คือบุคคลที่มีเงินได้ถ้าคนโสดเมื่อไหร่ไม่ได้กินเงินเดือนนะมีเงินได้ประเภทอื่นเนี่ยเพียงแค่ 60,000 บาทเนี่ยคุณมีหน้าที่ที่จะต้องยื่นแบบแล้วแม้ว่าจะไม่มีการเสียภาษีเนี่ยนะครับถ้าโสดนี่ 60,000 ถ้าสมรสก็คือ 120,000 น้อยมากนะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยผมว่าคนไทยทุกคนเนี่ยถ้าเริ่มมีรายได้เมื่อไหร่เนี่ยคุณต้องมีหน้าที่ยื่นแบบแล้วนี่คือหน้าที่ตามกฎหมายเลยฉะนั้นสาเหตุแรกๆเลยที่สรรพากรเข้าไปเยี่ยมก็คือไม่ยื่นแบบภาษีทั้งๆที่มีหน้าที่ต้องยื่นหรือไม่จ่ายภาษีนะครับมีเงินได้แต่ไม่จ่ายภาษี3ก็คือจ่ายไม่ครบถ้วนนะครับอาจจะจ่ายภาษีแต่จ่ายไม่ครบถ้วนจ่ายไม่ถูกต้องอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของสรรพากรเนี่ยเขาจะต้องเข้ามาตรวจสอบมาพูดคุยกับผู้เสียภาษีปกติแล้วเนี่ยภาษีบุคคลธรรมดาหรือภาษีนิติบุคคลเนี่ยถามว่าถ้าเกิดไม่ยื่นเนี่ยก็อาจจะเสียเบี้ยปรับเงินเพิ่มไม่มากแต่ส่วนมากแล้วที่จะหมดเนื้อหมดตัวกันก็จะถูกจากการประเมินเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับเพราะโทษค่อนข้างจะหนักแล้วก็รุนแรงฉะนั้นเครื่องไม้เครื่องมือของสรรพากรเนี่ยซึ่งเราก็ทราบกันดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายการโอนเงินเข้าบัญชีเราที่ธนาคารจะต้องส่งข้อมูลอันนี้พูดกันหลายครั้งแล้วไม่ว่าจะเป็น 3,000 รายการหรือ 400 รายการและ 2 ล้านบาทขึ้นไปเนี่ยธนาคารจะส่งข้อมูลนี่ก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือหนึ่งของสรรพากรนะครับแต่หลายคนบอกว่าไม่ละถ้าอย่างนั้นฉันขายเงินสดดีกว่านี่ก็ใช่ว่าจะรอดนะครับแล้วก็ถือว่าตั้งใจด้วยอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นสรรพากรพื้นที่หลายแห่งเนี่ยก็จะเข้าไปเยี่ยมพบปะพูดคุยแล้วคุณจะไม่สามารถทราบได้เลยว่าคนที่เข้าไปนั่งทานที่ร้านเนี่ยเป็นสรรพากรหรือเป็นลูกค้าทั่วไปนะครับหรือเครื่องไม้เครื่องมือที่2ของสรรพากรก็คือการวิเคราะห์แบบข้อมูลภาษีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่พวกเรายื่นกันเองผู้เสียภาษียื่นเองหรือคนที่ผู้มีเงินได้หรือผู้เสียภาษีเนี่ยไปทำกิจกรรมเกี่ยวข้องกับเขาสรรพากรก็จะมีข้อมูลแล้วจากฝั่งที่ผู้หักหน้าที่จ่ายนำส่งหรือการที่มีค่าน้ำค่าไฟที่ผิดสังเกตอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลจากการยื่นแบบภาษีเองด้วยจากข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยภงด90 94 91 การโอนที่กรมที่ดินทำไมเขารู้ว่าคุณขายบ้านไม่ว่าจะเป็นแบบภพ30นะครับหรือแบบภาษีมูลค่าเพิ่มหรือแบบภาษีธุรกิจเฉพาะทั้งหมดนี้เนี่ยมันเกี่ยวโยงกลับมาที่เราทั้งนั้นนี่คือเครื่องไม้เครื่องมือของสรรพากรงั้นหลายคนบอกว่ารอดและไม่มีการผ่านรายการทางบัญชีธนาคารไม่รอดนะครับอันที่3ข้อกำหนดนะครับของเจ้าหน้าที่สรรพากรเลยก็คือคัดเลือกผู้เสียภาษีที่อยู่ในเกณฑ์เสี่ยงก็จะมีเขาเรียกว่าข้อปฏิบัติภายในนะครับของทีมตรวจสอบเนี่ยเขาบอกว่าผู้เสียภาษีที่อยู่ในเกณฑ์เสี่ยงธุรกิจเสี่ยงเนี่ยอันนี้ต้องเข้าไปเยี่ยมชมสมัยก่อนก็จะเป็นธุรกิจรับเหมาก่อสร้างการใช้ใบกำกับภาษีที่มีปัญหา ร้านค้าออนไลน์ หรือบริการต่างๆนะครับเช่นทัวร์หรือ service apartment โรงงานการผลิตเหล่านี้เนี่ยนะครับถ้าอยู่ในเกณฑ์เสี่ยงเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะเข้าไปเยี่ยมชมไปตรวจสอบ หลายคนบอกว่าทำอพาร์ตเมนต์ไม่มีคนพักเลยแต่พอไปตรวจค่าน้ำค่าไฟที่ออกมาจากการไฟฟ้าการประปาเนี่ยคุณไม่มีคนแต่ทำไมใช้ไฟถึงขนาดนี้ หรือโรงงานทำไมยอดขายได้น้อย แต่คุณมีกำลังการผลิตที่จ่ายไฟเนี่ยโอ้โหเดือนหนึ่งหลายตังค์เลย กรณีแบบนี้เนี่ยนะครับบางทีผู้ประกอบการต้องรู้เท่าทันการส่งออกหลายกรณีที่เป็นส่งออกปลอมเพื่อที่จะไปเคลมภาษีซื้อ ก็จะมีวิธีการตรวจสอบนะครับนำเข้าก็เช่นกันนะก็ถูกสรรพากรตรวจสอบอีกเพราะคุณมีหลักฐานพิธีการนำเข้าจากศุลกากรของเข้าเยอะแยะอ้าวแล้วของมันไปไหนแล้วคุณไม่มียอดรายได้ หลักฐานเหล่านี้มันก็ถึงสมัยก่อนมันอาจจะทำได้ยากแต่ทุกวันนี้ข้อมูลหลายๆอย่างเนี่ยใช้ Big Data เข้าสแกนเข้าตรวจสอบข้อมูลที่ส่งถึงกันเนี่ยนะครับก็ลดกำลังการใช้เจ้าหน้าที่ หรือการเดินตรวจสถานประกอบการเลยนะครับเดินไปเลยเดินตรวจสอบมองด้วยสายตาถ่ายรูปเก็บไว้ อันนี้เป็นข้อมูลที่เขาเป็นฝ่ายเก็บภาษีเนี่ยนะครับเขาก็จะต้องทำหน้าที่ของเขาไป และสุดท้ายเนี่ยวันนี้ก็จะมีเรื่องของการแจ้งเบาะแส อาจจะเกิดจากคู่แข่งเราแจ้งเบาะแสให้สรรพากรเนี่ยแล้วคนที่แจ้งเบาะแสบางทีอาจจะเป็นลูกน้องเก่าเราก็ได้นะครับมีการผิดใจกันก็จะได้ข้อมูลเชิงลึกเข้าไปตรวจสอบ อันนี้ก็อันตรายมากอำนาจเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาสามารถตรวจสอบได้2ปีย้อนหลัง แต่ถ้าเขาสงสัยอย่างกรณีที่เป็นข่าวเนี่ยนะครับเขาสามารถตรวจสอบได้ถึง5ปี กรณีที่มีการยื่นแบบภาษีไว้ แต่ถ้าไม่ยื่นเลยนะครับตรวจสอบได้ถึง10ปีถ้าถามว่าถ้าเกิดเราไม่ยื่นแบบไม่เสียภาษีโทษจะเป็นยังไง อันแรกเลยก็คือภาษีที่มีหน้าที่ต้องเสียแล้วไม่ได้เสียเขาเก็บเราแน่นอนตัวที่1ตัวที่2ก็คือเบี้ยปรับ ตัวที่3ก็คือเงินเพิ่ม เบี้ยปรับกับเงินเพิ่มเนี่ยถือว่าเป็นการลงโทษ ซึ่งเบี้ยปรับเนี่ย 1-2 เท่า เงินเพิ่มเนี่ย 1.5% ต่อเดือนเท่ากับดอกเบี้ย 18% ต่อปีเยอะมากนะครับที่ผมกังวลนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยก็คือเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่ม สมมุติว่ายอดขายมันเกิน1.8 ล้านไปแล้วนะครับแล้วคุณขายเพิ่มในปีนี้1ล้านเนี่ยแน่ๆเลยนะครับแล้วคุณไม่เก็บภาษีมูลค่าเพิ่มของผู้บริโภคเราไว้หรือผู้ซื้อสินค้าเราเนี่ยเราต้องรับภาระเอง 70,000 บาทแล้วนั่นเท่ากับ 7% แล้วคุณไม่ยื่นภายในกำหนดเสียเบี้ยปรับอีก2เท่า 14% รวมแล้ว 21% ขายของ1ล้านเสียภาษีเฉพาะมูลค่าเพิ่มนะครับ 210,000 21% นี่ยังไม่คิดถึงภาษีบุคคลธรรมดาแล้วถ้าเกิดโดนเงินเพิ่มเข้าไปอีก 18% ต่อปีเท่ากับว่าคุณขายของเนี่ยมีต้นทุนที่เป็นภาษีเนี่ยประมาณ 21% แล้วเอาแน่ๆแล้วถ้าเกิดว่าโทษอาญาล่ะถ้าเขาออกหมายเรียกสรรพากรออกหมายเรียกให้ไปสอบถามแล้วเราไม่ไปเราดื้อไม่ไปเนี่ยนะครับก็มีโทษจำคุกไม่เกิน1ปีปรับอีกไม่เกิน 2,000 บาทเห็นไหมเป็นโทษหมดเลยแล้วถ้าโทษไม่ยื่นแบบไม่ยื่นรายการก็จำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน 200,000 บาทแล้วถ้าเกิดเรายื่นแต่ยื่นโดยการแจ้งเอกสารเป็นเท็จหรือไปให้ถ้อยคำและเป็นเท็จเนี่ยจำคุกตั้งแต่3เดือนถึง7ปี แต่ละกระทงนะแล้วก็โทษปรับอีก 2,000 จนถึง 200,000 ครับอย่างที่บอกว่ารู้ทันสรรพากรสรรพากรมีเครื่องไม้เครื่องมือมีบทลงโทษอะไรบ้างวิธีแก้ล่ะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมให้พร้อมผู้ค้าขายออนไลน์นะครับผู้มีเงินได้ต่างๆเนี่ยผมก็อาจจะเน้นในเรื่องของบุคคลมากหน่อยเพราะว่านิติบุคคลโดยมากก็ต้องศึกษาเขาก็จะมีคนจัดทำบัญชีอยู่แล้วแต่บุคคลธรรมดาเนี่ยก็บอกว่าเลิกทำในสิ่งที่ผิดแล้วก็ทำใหม่สิ่งที่ถูกต้องวางแผนภาษีง่ายๆพูดง่ายแต่ว่าทำยากจริงๆเรื่องนี้ลองดูซิอะไรที่ผิดอยู่นะครับในปีนี้ก็ทำให้ถูกนะครับโดยเฉพาะผมเน้นเลยนะครับว่าเรื่องการจัดเก็บเอกสารทางบัญชีและภาษีความรู้ทางภาษีเนี่ยต้องครบถ้วนถูกต้องนะครับอย่างที่บอกว่าขายของออนไลน์เนี่ยกำไรมันแค่ 5% แต่ถ้าคุณไม่เก็บไว้เนี่ยกำไรคุณถึง 40% เพราะสรรพากรให้เหมาได้ที่60ถ้าคุณไม่มีเอกสารฉะนั้นเอกสารที่เราเคยไม่เก็บไว้นะครับหรือเก็บไว้ไม่ครบถ้วนไปดูนะครับมีตั้งหลายรายแล้วนะครับในเว็บของสรรพากรเองก็มีว่าเอกสารบางอย่างที่เราไม่มีหลักฐานเนี่ยจะแก้ไขปรับปรุงอย่างไรนะครับฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการต้องรู้นิติบุคคลก็มี10เกณฑ์เสี่ยงนะครับลองเข้าไปดูนะครับหลายๆพื้นที่เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มทำเป้าแล้วทำเป้าอย่างง่ายๆเศรษฐกิจไม่ดีเอาไปดูซิว่างบดุลที่จะยื่นภายในปี 65เนี่ยที่คุณเตรียมยื่นเนี่ยมีกำไรสะสมเยอะไหมถ้ามีกำไรสะสมเยอะดูประวัติแล้วไม่เคยมีการจ่ายเนี่ยสรรพากรพื้นที่ฝ่ายจัดเก็บเขาอาจจะขอความร่วมมือจ่ายเงินปันผลหน่อยไหมนะครับอย่างน้อยๆก็ได้เป้าภาษีให้กับกรมแล้วก็พอจะสรุปได้ความว่านะครับว่า 1 เราก็จะรู้เรื่องของหน้าที่ที่เราต้องเสียก่อนถ้าไม่เสียเนี่ยเขาจะตรวจสอบเราได้แบบไหนบ้างนะครับเรื่องดูจากแบบดูจากการโอนเงินดูจากการวิเคราะห์แบบนะอำนาจการตรวจสอบเจ้าหน้าที่มียังไงเราไปรู้ไหมนะครับโทษเป็นยังไงบ้างแล้วเราต้องเตรียมพร้อมอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่านะครับคนที่ได้ฟังคลิปนี้เนี่ยเตรียมยื่นภาษีสำหรับปี 2565 สำหรับบุคคลธรรมดาก็ภายในมีนาคมนะครับสำหรับนิติบุคคลภายใน 150 วันนับแต่สิ้นรอบก็ตกประมาณเดือนพฤษภาคมนิติบุคคลฝากเลยนะครับว่าไปดู 10 เกณฑ์เสี่ยงที่สรรพากรประกาศไว้เนี่ยนะครับหรือดูในแบบแนบภงด50ย้อนด้านหลังเนี่ยนะครับที่ให้ติ๊กใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่เนี่ยนะครับอันนั้นต้องระวังนะครับเพราะนั่นคือสิ่งที่สรรพากรจะเข้าตรวจสอบเรา